พอได้แล้วเพทาย
เจ้าไม่ควรปล่อยให้มันมาล้ำเขตต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของข้านะ
รู้แล้วน่าข้าขอโทษ
สวัสดีค่ะ ปิ่นชรินพรค่ะ
อ่อมปัญชยาค่ะ
พวกเราจากละครเรื่อง เดชอสูรขันแก้วนพเก้าเย้
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า
รับบทเป็นเพทายค่ะ
รับบทเป็นเพชรรัตน์ค่ะ
เพชรรัตน์ทำไมเจ้าทำอย่างนี้ล่ะ
ทำอะไรข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ค่ะเพชรรัตน์ก็จะเป็นนักรบค่ะ ก็จะเป็นที่พึ่งของทุกคน เวลาใครเดือดร้อนเราก็จะ กระโดดไปหา <laughs> แล้วก็ไปต่อสู้ให้
เพทายก็จะเป็น feel แบบหวานๆนิดนึง จะไม่ได้มีอาวุธเหมือนคนอื่นเขา แต่ว่าจะใช้เป็นแนวพลังจิต
แค่มองก็ตายแล้ว
ใช่ ใช่แค่เหมือนแค่ส่งสายตา จะได้รับชมเร็วๆนี้แล้วค่ะ
เร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้แล้ว ฝากด้วยนะคะ เดชอสูรขันแก้วนพเก้าค่ะ